มะเร็งนะคะเป็นมะเร็งเต้านมก็คือฉายแสงให้คีโมปีหนึ่ง ก็ไปพบคุณหมออีก ทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะพอไป CT สแกนคุณหมอบอกว่าเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีก้อน มีรู้สึกผลของมะเร็งอะฮะผลของมะเร็งปอดจะขึ้นนะเราก็เอ๊ะตกใจถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอเพราะว่าพอดีช่วงนั้นนะเพื่อนเสียชีวิต อาทิตย์ละคนรู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องเมทาวีก็แนะนำตัวเซนิตินบอกพี่ลองเถอะพี่รับรองว่าพี่นี่ดีขึ้นแน่นอน ด้วยความที่เราทรมานมากเราก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่พี่ก็จะลองทาน แล้วทานไป พอทานได้ ไม่แน่ใจนะบางทีเราด้วยความเราก็ทานไปเรื่อยๆนะรู้สึกวันที่3นะวันที่3อาการ คืออาการไอที่เราเคยไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาวมันเริ่มน้อยลงแล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก58ลดลงเหลือประมาณ52ถึง53อย่างเงี้ยค่ะอาการขึ้นบันไดชั้น2ก็เหนื่อยนะคะแย่มาก พอทานได้เอ๊ะพอทานอีกลองสังเกตตัวเองวันที่5เอ๊ะหลับคือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานาน แล้วเรามีความรู้สึกว่าอ้าว เราดีขึ้นจริงๆเหรอแล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ประมาณ15วัน15วันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่ <laughs> นะรอดตายแน่เลยก็เราทานจนกระทั่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบ2เดือนนะคะเกือบ2เดือนตอนนี้นี่คือหลับสนิทแล้วน้ำหนักขึ้น <laughs> ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเกือบเท่าเดิมนะคะเกือบเท่าเดิมแล้วสิ่งที่สำคัญได้ ทุกคนจะมาทักเลยว่าพี่กิ๊กไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณสดใสนะคะ อันนี้ได้จาก ตัวที่เราดูแลตัวเองปีนี้อายุ ตอนนี้นะคะอายุ62นะคะ อยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกันค่ะ